The fucking house down.
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับอ่าเดี๋ยวก่อนดูของก่อน Hunger Game นะครับใน อี พี ที่ เจ็ดกันแล้วนะครับก็ไปเลย let's go ปั๊บ โอ้โหมาละมาละมาละ ฮ่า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 ข้าได้ของแล้วเงียบอ่ะตกบันได แหมนายเราไม่มีของโหดหรอก พักผ่อนหรือเปล่านายวางทำไมทีนเทียมันไม่ดีสุขภาพมันนายมันไม่ดีสุขภาพจริงๆนายนายนาย นาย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  โอเคมันไม่มีจริงๆมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้จริงๆเอ่อ กูเพิ่งมาเล่นเลยค่ะเพิ่งตีกูแล้วนะครับ มึงน่าจะบ่นประมาณนั้นนะครับ โอเคคนนี้ก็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 ปล่อยเข้าไป เราจะไม่ทำผู้คนนะครับ เราจะเอาเอาหายไปไหนวะ โอเค เราก็จะจัดการทีหลังนะครับลืมบอกไป โอเคไม่มีชุดด้วยไงเมื่อกี้ อ่ะที่อินชามีไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับไม่แวบๆแบบไม่มีเลยนะครับ อ่า ไม่มีอะไรเลย แม่งก็อย่าบูเยอะเกินนะครับ มันจะตายเอานะครับ ไม่มีที่เอนชานะที่เอนชามันอยู่ไหนวะทุกที่ผมจะเห็นอยู่ในบ้านหลังนี้นะ อืมมันมีละ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เอาไปมันไปนะครับอยู่บ้านหลังข้างบนมั้งนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อน เนี่ยไอ้กระท่อมน้อยๆเนี่ยมันจะมีนะครับ ทุกทีนะ ที่ผมเล่นกับ คนอื่นอ่ะเออ แต่ทุกแต่ตอนนี้ไม่มีว่ะ โอเคแม่งตกใจหมานิดหน่อย <laughs> ตกใจหมา ไม่มีที่ enchant ไม่มีที่ enchant ก็เก็บกล่องเอาก็ได้นะ ไม่เป็นไรเอ้ยมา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 ผมนะครับ โอเคไปตรงกลางดีกว่า เอาของจากคนดีกว่าน่าจะได้เยอะอยู่ น่าจะได้เยอะกว่า อันนี้นะครับ เราน่าจะมีที่ enchant น่าจะอยู่ตรงกลางมั้งเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับเมื่อกี้ผมไม่ทันได้ดูหรอกยังเอาของแล้วก็รีบวิ่งลงมานะครับ โอเครู้สึกว่าจะมีใครตายตรงนี้ เงียบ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 เก็บของมาละ โอเคคนนะครับตรงนั้น อืมเดี๋ยวเราไปบวกก่อนดีกว่า รู้สึกว่าเขาจะรู้ตัวไหม โอเค โอเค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 เอาแหลกเอาตายเอง แหลกด้วย อ้าวจบง่ายไหมนี่คนหนึ่ง โอเค ล็อกเป้าหมายโจมตีนะครับ โอเคมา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 ข้างบนอีกตัวหนึ่งข้างบน โอเคโอเคโอเคเอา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 ไม่มีปลาไม่มีปลาไม่มีปลาปลาเหี้ยอะไรมันขวัญ <laughs> มุกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่แน่ผมวิ่งก่อน ไอ้นาย โอเค เยี่ยม อ่า ข้างบนนั้นมีของนะครับมีคนไม่มีของหรอ ที่ชันหรือเปล่าวะดอกไม้กูดูไงพี่ที่ชันอ๋อ อ๋อมีคนนะครับ โอเคคนอยู่ในบ้านนะครับเดี๋ยวเราต้อง บวกเขานะครับธนูธนงธนูก็อย่าไปใช้นะครับก็เขาก็เอาของไปเราก็อย่ากวนเขานะครับ โอเค ไออีกวะไม่มีคนเลย โอ้ ของแม่งจะเยอะไปไหน <laughs> ของจะเยอะไปไหน โอเคออกบ้างออกบ้างออกบ้าง ออกบ้างไม่เอาออกบ้างเอาออกเยอะเลยแหละเออ เออมา คน คนหายไปไหนบ้านหลังนี้หรือเปล่า อาจจะมีที่ชาร์จนะครับบ้านหลังนี้ ผมมาเมื่อไหร่ผมมี ที่ชาร์จไง อ้าวไม่มีด้วย ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไรวะ มันไม่มีที่ชาร์จนะครับก็หาเมื่อไหร่ไม่เคยเจอเจอนะครับ เจอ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 นะครับ หมาเห่าอะไรวะเดี๋ยวๆมีอันนี้นะครับ ของทองดีกว่านะครับ <laughs> เราวิจัยพบว่าของทองดีกว่านะครับ อ่าไม่มีที่ enchant ก็ไม่เป็นไร คนหรือเปล่าคน บอกไหมบอกก็ได้มา อืม โอเค คนนะครับไหนวะ วิ่งไปแล้วนะครับรู้สึกว่าเขาจะรู้ตัวหรือเปล่า น่าจะรู้ตัวนะครับ โอเคเขาชิปก่อนชิปก่อน ตีแล้วนะครับโอ้โหไม่ นั้นน่าจะมีของโหดนะครับเราต้องจัดการคนนั้นก่อน ตะลุมบอลตะลุมบอล โอเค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 โอ้โห ครับ โอเคโอเคโอเค เกือบตาย เดี๋ยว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 ขอใส่ของก่อนขอใส่ของก่อน มันใช้เวลาใส่ของไหมเนี่ยเออ โอเคก็ <laughs> เกือบตายนะฮะก็ขอตีแรงมากนะครับดาบโอเคได้ดาบได้ดาบ มัน enchant ของตรงไหนวะผมก็งงเหมือนกันวะ โอเคก็ไม่ชงเอ็นเอ็นชง enchant อะไรแล้วนะครับเพราะว่าคนนี้เขา enchant ให้เราแล้วนะครับ ถามเขาหรือยังเขาให้นะครับอ้ายโยน เมื่อกี้แตก โอเคไข่เอามาทำไม ศักดิ์สิทธิ์จงเสกไก่ออกมา ไม่เห็นมีไก่เลยวะ ไม่ไม่น่าจะใช่วะเออ โอเคเดี๋ยวเข้า deathmatch แล้วมั้งเหลือสามคนนะครับ อ่ะปั๊บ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  เออปั๊บ ไม่มีคนด้วย ไม่มีคนด้วยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรละมั้งนะครับไม่เป็นไรละมั้ง เฮ้ยคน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 อ่ะทำเป็นไม่เห็นกันแล้วกันนะครับ โอเค โอเคไม่ยิงมั่วเลยเสียดายธนูใช่ไหม ธนูของข้าพเจ้าแป๊บไม่เอาละ นะ โอเค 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 ของกระจัดกระจายเก็บก่อนไม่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  เงียบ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  โอเคเราหาคนอื่นก่อนเหลืออีกคนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราต้องไปตั้งตัวก่อน อืม อืม อืมอืม จะอ่ำอะไรเดี๋ยว อีกคนรู้สึกว่า supply ยังไม่ drop นะ หรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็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 อ้าวก็นึกว่าจะเข้า deathmatch แล้ว ยังไม่เข้าหรอวะ โอเคเราไปตรงกลางก็ได้ เดี๋ยวไป supply drop ด้วย <laughs> เอา supply drop ด้วยไม่รู้ไงคือ supply drop มันเกิดที่ไหนยังไงงงดิ โอเคดูดูดู ปั๊บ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  อืมคนนี้น่าจะโหดอยู่นะ ยังดูชื่อบอกว่า พี วี พี ไง <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวหรือเปล่าเออก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ อ่าอยู่นะ supply drop หรือวะ ตรงไหนอะ supply drop ผมไม่จะรู้ด้วยดิ ผมไม่ไม่ค่อยจะรู้พิกัดด้วยดิ พิกัดอะไรเท่าไหร่ไงงง คนหรือเปล่าน่ะไม่ใช่ยังมุม พิกัดยังไง ไงยังไงอะงงอะ ผมไม่รู้ดิเออผมจะตายหรือเปล่านั่นไง supply drop อ๋อแม่งอยู่ข้างบนแม่งกูจะขึ้นยังไงวะเออ มีเอ้ยมีมีมี โอเค โอเคน่าจะไปเอา supply drop ไม่ทันละ เขาน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วก็กัน โอเคว่าใครจะเอา supply drop ได้วะ ไม่น่าจะมีใครเอาได้แล้วนะครับ ตรงไหนอะ ไม่เห็นมีเลย มูหรือเปล่าวะเข็มทิศแม่งมั่วหรือเปล่าวะ มั่วหรือเปล่าวะ ก็ไม่น่าจะมั่วนะ ไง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  ตรงนู้นไหมตรงนู้นไหม โอเคโอเคโอเคเขาเห็นเรายัง เขาเห็นเรายังเขาเห็นเรายัง อู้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 โอเคโอเค เขาเห็นเรายังเขาเห็นเราโอ้โหแม่งคนนี้น่าจะเก่งอยู่นะครับโอเคโอเค โอเคมา โอเคครับก็เจอใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับโอเคบ๊ายบาย ตุ้ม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  บ๊ายบายครับ